ว่าสิเอาแต่ช่องเดียวหั้นบ่ มึงเบิ่งแหน่ติยอดวิวกูน่ะ แต่ละคลิปน่ะ พันปลายพันปลาย สิเอาหยังมาแดก หือ ไผก็สะออนกูว่าหาเงินง่าย หาเงินได้ง่าย ผู้หาเงินได้ง่ายเนาะ สาธุ ขอให้ได้หาง่ายๆ แล้วเบิ่งกูจะตาย เพื่อสิ
โอ้ย จะว่าโตกับสาธุเอา
เพื่อสิหาถ่ายคลิปให้อัน FC ได้เบิ่งได้ชม
ถ่ายแล้วค่ะว่านั่งลงบ่เฮ้ย เพื่อสิแล้วจนตาลาย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวกับพี่น้อง เอาหิวก่อน
ลงก็ลงง่าย แต่ก็ใครเบิ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตคือจะตายนี่ พออยู่ว่ามึงตายแล้วตายอีก สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ได้
มันบ่ได้
โอ้ย เน็ตก็แพงๆ จ้ะ
บ่ได้ง่ายๆ
แล้วเบิ่งค่าเน็ตก็แพงๆ มากินแพงเพราะว่าได้เน็ตหน่อย
แถมหน้าก็อยากดำอยากแล่นหาถ่ายคลิปก็เพราะอยากแล่น
เออ มึงซื้อเป็ดตลาดนะ
บ่ ไก่ตลาดกูซื้อมาสองโตแล้วต้มกินตัวหนึ่งวานนี่เหลือตัวหนึ่งแล้วมาต้มให้กับเป็ดนั่นเด้ เป็ดอันพี่น้อยซื้อให้สองโตหั่นเด้ สามโตหั่นเด้ ไปกินตัวหนึ่งยังสอง เดี๋ยวมากินอีกมื้อนี้ตัว
เฮ้ย หนึ่ง บัดเองดำหน้าเจ๊ บัดก็จะบ่เรียกเองบ่นะเฮ้ย
จัดไปคุณพี่
จะบ่สงสารเองนะบ่เฮ้ย
คุณพี่ คุณพี่ฟ้าวโอนเลยเด้อคุณพี่เอ๋ย บ่มีเงินซื้อของแหละ อันนี้คือเรื่องจริง
กูขึ้นไปหาอีเอื้อยบ่เห็นมื้อเช้านี่ อ้าว อีนาง
ก็ยังว่ากูสิไปวัด กูสิไปลงของ ไปลงของมาเรียบร้อย
เดี๋ยวเราก็โอนสินะ
จะ 11 โมงยังบ่ได้เฮ็ดกินอยู่บ่สู
เฮ็ดแต่เช้าบ่ได้มา บ่ได้
กูสิขึ้นปากซอง
เออ ไปเอาตีนมาให้กูเด้อหันเด้อ ไปหนีตีนกูเด้อหันเด้อ 3 โล
เออ กูสิไปซื้อของ เอ้า กูก็สิได้ไปเซ็นเขา เขาได้สิให้เซ็นบ่
เอายังจำก็จำเนี่ยโลด มียังจำน่ะ
มึงเอายังแหน่มาอะไรนั่น
เออ เอามาแป้งนัว ไข่ ปลากระป๋อง หมากพริก กระเทียม
แต่บักบุญมีหีต่ง หีสวดแท้บ่
กะทิ น้ำตาล ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ที่เมตตา
ได้กินแล้วพี่เอ๋ยบ่
แล้วพี่เอ๋ย คิดว่าสิบ่ได้กินแล้ว
<laughs> กินว่าสิท้องแห้งท้องไข่ตาย
ท้องแห้งท้องไข่ตายเลยพี่เอ๋ย ดีใจแฮงจนน้ำตาสิไหล
บ่ ตู้เย็นนี่มึงก็ยังเสียบไว้อยู่ เอ้ย
หนาว
เอา มึงเปิดเลยนะซ่า
หนาวเบิ่งเขาอันนั้นดูน่ะ ตีนหยัดเขา
จักมึงสิกุมใส่มาเห็นยังบ่
เฮ้ย บัดเอง เฮ้ย บัดเอง เองสิบ่กินข้าวกับเกลือบ่จั่นน่ะ เฮ้ย คันพี่เพิ่นบ่สงสารนี่
เขาก็สิบอกว่าดำเอ้ย มึงตาย มึงตายโลดดำ
อย่าไปเว้าในนั้นได้เอ้ย
มึงหิวตายไปเลยดำเอ้ย
ตายอีหลีเฮ้ยเอ้ย
ตายแท้ได้บ่
ตายอีหลีได้เจ้เอ้ย อย่าไปเว้าจังซั่นได้
อย่าไปว่าจังซั่นได้คุณพี่
คุณพี่บ่ปล่อยให้ตายดอก
มันตายขึ้นมาก็ยากข่อยอีกแล้ว
ยากอีหลีแล้วเฮ้ย เผื่อสิเผาอีก เผื่อสิแจกอีก เงินของข่อย
บ่ยากโตไปอัน
ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือ
ตายกู โอ้ยกูนายพัดลมนี่ดิ
เป็ดกับไก่ เป็ดกับไก่ลาบใส่กันเฮ้ยมันจะไปกิน
บ่ในไสเขาขายใบพัดลมบ่ อิหยังอันนั้นนะต้มน้ำยัง
ตกเมื่อวานเรือเท่านั้นแล้ว อี
มันคือเป็นตอน
มะพร้าว
เออมาวุ่นบักพร้าว
เรื่อยแลนลงมากูให้ซองจอก
<coughs> รู้สึกว่าต้มแล้วบ่พากันแดกแล้วอยากสแต็กนำกูนั่น เพราะ
อืม
ซื้อคือบ่พากันแดก
อืม
มาแล้วเรือมึงเอ้ย
เรือบอกคืนมือวันเกิดดีใหญ่
เอามาหมอน
กินมือวันเกิดดีใหญ่
มื้อก่อนมื้อก่อน
โอ้
เออมื้อวันเกิดมันแล้วมึง
อืม
กูลืมกูหลง
กูจากนอนกูลงมาติเด็กแล้วน่ะกูพอน่ะอาบ
บ่ได้มีไผกินเมื่อคืนนี้ก็ต้มไว้ซื่อๆบ่ได้ปรุง
โอ้โห เอามาตีกูจะเอามาปรุง
ฮ้วยของเขาขึ้นเบิด
ย่างบอกกูจะเอามาปรุงเนี่ยตบแล้ว
ว่าใบก็มีมึงก็ไปเอากัว มึงไปเอามาโลดใบมันน่ะ
ใบ กูเอาลงมาเลยดิ
น่ะมึงก็ต้มเฮ้ย
ตบกูสร้างสอบแขกจบ
เฮ็ดบ่แซ่บ
บ่แซ่บ บ่แม่นมันไผกูต้ม
มึงก็ให้ มึงก็ให้เอื้อยมาปรุง
มันบ่ให้กูต้ม
ย้าน
อืม
เขากินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ย่านกะแมนบ่อยากให้กินกะแมน บ่มีเงินกะแมนเรื่องของเรื่องนั่น
นี่บ่มีกูกินอยู่ซ่านกูนะ บ่ได้สอก เพลียเด้
มีแกะบ่มีแกะมีแกะมีแกะกินแกะมีเกลือกินเกลือ
มีผีกินผี น้ำมันก็เห็ดตอนใหญ่แท้ ลาเมื่อวานในต้มไก่
เมื่อวานนี้มึงได้จักร้อยกะเนาะ
400กว่า
โอ้ยเบิดมื้อหาได้
อืม
โอ้
โอ้ยอีน้องกับอีตวนมันก็ล่าเลยเฮ้ย
ว่าอีน้อยก็ได้ร้อยก็แหละก็ได้ร้อยอีตวนได้ร้อยปลายกูกับพอแพ้กับอีร้อยกับประมาณ6-70อืม
อีตวนน่ะ140บ่
อืม ล่าหมดแล้ว
แต่ว่านางบ่มามื้อนี้นางฝากพ่อมื้ออื่นนางสิลกกะ
ส่วนว่ามาอีไหนอีน้อยมาเอิญกู
มาแต่วัดก็เลยมาแวะเรือนดี
เอา คนดีซะเฮ้ย
ในศิวิไลหั้นเด้
อืม
ใครตาย
สร้างซ่อมกูหั้นน่ะอีน่าวมึงกูจั่งว่ากูจั่งบอกรถกูว่ารถกูจะเป็นหยังเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้า เฮ้ย อันที่ว่าเขาว่าเอาขึ้นสวรรค์ให้ตายแหละ
โอ้ยผัวไปผ่าสมอง
เอา
เสียแล้ว เสียมื้อวานน่ะ
โอ้โห
มื้อวานนี้หรือมื้อซืนนี่บ่ มื้อวานนะเฮ้ย
สร้างสอง
ตาสงสารเธอจั่งเว้ากันกับอีแม่นี่แหม
มีลูกมีเมียแล้วเฮ้ย หึ
แม่นบ่มึงเออมื้อวานนี่เสียมื้อวานนี่
ว่ามีลูกมีเมียแล้วบ่
อายุ 40 แล้วนะยังบ่ทันมี
ว่า สี่คิวยังบ่มีลูกมีเมีย
เจอกับนักข่าวอย่างเองเนาะเฮ้ย เองบ่ฟังไผทางนั้น
อืม
วงนอกเองบ่ฟัง
อืม
เองก็ถามวงในซะเลย ถามแม่เธอเอง
อืม
ว่า
เป็นแนวใดวะ เข้าไปแล้วก็ถามก่อนว่า โอ้ย สิมาซ่อมรถบาดนี้บ่ได้มาเห็นกันแล้วเลาว่า
เออ
เอ้า คิดว่าเลาสิบ่จื่อซะดอก ของซ่อมอยู่ตลอดรถก็ดาย
อืม อืม
เติมหลอกเติมลมเติมนั่นเติมนี่ โอ้ย ซ่อมมันก็บ่ค่อยได้ซ่อมปานใดหัก ส่วนมากก็สิปะยางเด้ รถรั่ว ไปปะยางนำเธอ แต่ว่าเธอน่ะบ่ได้เอาแพงใด
อืม
ค่าซ่อมค่าหยังนะ
ห้างสอนก็สิห้างแล้วนะเฮ้ย
<coughs> เลยถามว่าไผสิเฮ็ดแทนซั้นบัดนี้บ่มีแล้วเลาว่า โอ้
เห็นไหมยังวะ
จั่งเว้ากันกับอีแม่ แม่ตาสงสารเธอเดะว่ะ มื้อปลงไป อั่น ส่งสการเธอเนาะว่ะ คันเราว่าง
อืม
ว่าสิไปมื้ออื่นผัดกูผัดเป็นเมื่อย จั่งใดก็บ่รู้ กูว่ากูสิไปหาหมอแหน่ก็ปานนั้น
อืม
ไปหาเช็กร่างกายกูเบิ่งดู
กูก็อยากตาย
กูก็อยากตาย
กัน <laughs> กูก็อยากตายคือกัน
แล้วบัดนี้ เลาว่าล้มหั้นแหล้ว แล้ว หมอเลาว่าเส้นเลือดในสมองตีบเลาว่า
มันล่มซะบ่
อืม ไปผ่าอยู่มุกพู้นเดะมึง
เด้นี่
ที่ไปไวน่ะญ้อน อั่น ปอดติดเชื้อ
อืมแล้วจึงต้มอยู่ไผ่ก็
ที่ไปไวน่ะปอดติดเชื้อน่ะ20 มื้อ แล้วก็เบิดเฮ็ดแนวใดบ่ดีบ่เซาเลาว่า
คือบ่ อันนี้ซอยบ่ เออปอดติดเชื้อ
ตาสงสารเธอใด เธอก็ยังบ่ทันมีครอบครัว
อืม
ไปต้มไปเส้นหยังบ่ล่างบ่
ชีวิตคนเราพี่น้องเอ๋ย
อืมโอ้ยมันสั่นนะเฮ้ยเนาะจังหวะแล้วนะ หักกันไหวดีกว่าสร้างกันมันสั่นชีวิต
นั่นแหละชีวิตคนเราน่ะมันสั้นพี่น้องเอ๋ย รักกันไว้ดีกว่าชังกัน มีเงินหลายหลายฟ้าวโอนมาให้กันใช้
อืม
จนตายปะเงิน
จักหน่อยตายปะเงินเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า
เด้อพี่น้องเอ้ยอัน
<laughs> อีตายหนาว
เรื่องของเรื่องบ่
เรื่องของเรื่อง <laughs> อ้าว
หนาว
ก็ใช้ใช้แดกใช้บ่ไหวก็โอนมาให้ข้อยใช้นำ ข้อยสิใช้ช่วย
มันสั่นนะดีได้ชีวิต
อีหลีได๋
ว่าเนี่ยใส่เห็นกันอยู่หยกหยกเห็นกันอยู่หยกหยกนี่
<laughs> ก็เห็นกันอยู่โยกๆหั้นแหละ ไปกายไปมื้อใดก็เห็น
เออ
ไปคันตาจานไปขะยองไปนั่นไปนี่ของไปเส้นนั้นตลอด
อืม
ไปบ้านผอกบ้านโพนก็เห็น โอ้ยว่าก็เลยว่าสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบัดเซาพู้นแหล้วจั่งเห็นกันว่ะ
เฮ้ย มันมึงปิดคลิปกูทำสิว่า
เอาอย่าว่าเพื่อนสบายเลยเฮ้ย
รอบัดเซาพู้นแหล้วจั่ง อั่น เห็นกันว่ะ
อืม
ของ อั่น ไปยามใดก็ปิดร้าน ไปยามใดก็ปิดร้าน
อืม พอมึงเอ้ยเอาน้ำออกมากินเด้ออีหลาเอาออกมาเลยบ่
แท้แท้น่ะ แท้แท้น่ะแม่เอาลงมาไว้แล้ว ไว้อยู่ในเรือนนั่นแหละ เอาไว้อยู่ห้องเลาว่า ญ้อนว่าบ่อยากให้ถูก อั่น อากาศถูกอิหยังหั้นเดะ ปานนั้นยังปอดยังติดเชื้อ
คน
จั่งว่าเป็นตาสงสาร
โว้ยเอาไว้หอมมาให้อัพ
<coughs>
อย่าบ่มาถือไอ้ยังแหน่เห็น
คนป่วยเนาะ มันหักแทรกอยู่แล้วแหละ
อืม
โรคนะ บาดนี้วงนอกเด้อนี่
อืม
วงนอกกับว่าไปหาอันปาร์ตี้โอ้ยบัดพวกมันสิปาร์ตี้ข้ามมื้อข้ามคืน7มื้อ7คืนมันบ่เห็นตายซะนะบ่
แห่งทั้งยืนทั้งรวยบ่เฮ้ย
โอ้ยแฮ่งกินสารพัดสารล่ะวะมันบ่เห็นตาย
<coughs> มันอยากเป็น
อันนี้คาดมันสิเป็นคนเฮานั่น มันเกี่ยวกับเส้นเลือดพู้น
อืม
ลาวว่าซ่อมรถได้เป็นสี่ห้าคันแล้วเดะมื้อสิเป็นน่ะบ่แม่นว่าสิเป็นโลดเดะเฮ้ย
โอ้ เออแบบบ่ได้ป่วยบ่ได้หยังซั่นซะ
อือ หือ
อืมเฮ้ย
ซ่อมโดยปกติเนาะ
อือ
โอ้ยคนก็หน้าตาดีบ่เฮ้ย
ก็หน้าตาดีหั้นแหละเนาะ
เองก็เห็นผ่านๆหั้นนะกายไปก็เห็น
อันนั้นไปกินช่วงอันสงกรานต์นี่แล้ว กินแล้วก็นอนมื้อหนึ่งนั่น
อืม
แล้วมื้อใหม่มานั่นเลาว่าอั่นลูกเปิดร้านแล้วซ่อมรถ
อืมอืม
ฮ้วย มันคือตื่นแต่เช้าแท้เลาว่ะ
อืม
แล้วก็ซ่อมรถได้สี่ห้าคันแล้วแล้วพัดคราวหนึ่งเพราะว่า มาเบิ่งมันแหน่เพราะว่าจักอิหยังอีโลเปอเซอก็เลยเอาไปอันนี้เอาขึ้นเมือง
อืม
ก็เลยไปสวรรค์เลาว่า อันนี้จากปากแม่เลาเอง
อืม
กูบ่อยากฟังปากอันภายนอกนั่นมันอยากเกินหั้นเดะ
แม่นนั่นแหละ
อืมมันบ่มีความจริงหั้นนะ
อืม
มันอยากเวอร์มันอยากเติม
อืม
ถามแม่เลาเองโลด
อืม
<laughs>
ของมันสุดเนาะเฮ้ย
เออหม้องมันสุดหม้องมันสิได้ข้อมูลเต็มเต็มคันไปส่ามันได้ยินคำส่ามันหนักเติบ
อืม
มื้ออื่นบ่คะลง
อืม
มื้ออื่นเอาลงมื้ออื่นบ่ได้มาเด้อว่ะ
อืมอืม
สิได้ดำนา
อืมอืม
อืม โอ๊ยบ่เป็นหยังมื้อแจกพู้นแหล้วว่ะ
เขาบ่ทันดำบ่เฮ้ย เขาบ่ทันดำบ่คะนะ
โอ้ย ยังบ่ทันดำดอกก็สิเผากันหั้นแหละเนาะ
อืม ท่านดอกท่านละท่านละหลานเฮ้ย
อันคิดเห็นแต่เธอซ่อมรถหั้นแหล้วรถอันรั่วอยู่ร้านพี้เธอก็แล่นมา มาแปลงให้เด้อเฮ้ย
อื
อืม
ม
อืม แต่ว่าไปยามใดก็แวะไปยามใดก็แวะ
มึงบ่อยู่ นั่นแหละมึงบ่อยู่ให้ดำเอาซะ
อ้าว
กูจะว่าบ่ตายซะบ่จัก
อืม
กูคิดว่ามีลูกมีเมีย
อ้าวเพิ่นบ่ได้มีลูกมีเมียบ่ได้เลาว่ะ
อืม ตายเลย
คนดีๆแนวนั้นแล้วพี่น้องเอ๋ย
คนดีน่ะตายไว
น่าเสียดายเดะ น่าเสียดายเดะคนดีๆบ่ฝีมือเธอก็ดีในการซ่อมหั้นเดะ
อืม
<chuckles> เราน่ะเสียดาย โอ้ยคนกำลังอั่นอยากได้อยากกินเลาว่า
เอาบ่
อืม
เขาอยู่
พามาเป็นแบบนี้อยากได้อยากกินแหล้วเนาะของซ่อมมัน
มีฐาน
ซ่อมรถซ่อมรา หลานก็ซ่อมเป็นอยู่แต่ว่าก็บ่คือผู้นี้เลาว่า ผู้นี้ผัดใส่ใจแหน่
กะสิร้านนั่นแหละเฮ้ย กะสิร้านนั่นแหละมาสอง
เป็ดบ่นี่ เป็ดบ่เฮ้ย
เป็ดกับไก่
สิลาบใส่กัน
อืม
สร้างเฮ็ดเนาะสู
ว่าไผบอกมันหน่อย
<coughs> ผู้ใหญ่ใจดีซื้อเป็ดอีกแหน่ คันแนวนี้
อืม
แต่เป็ดข่อยน่ะเบิดแล้วเด้อคุณพี่ สิเลี้ยงไว้บาดนี้ ยังฟักอยู่สองแม่ แล้วก็สิเลี้ยงเอาบาดนี้ สิว่างเบิ่งอยู่ดอก ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง
อืม
ก็คือบางคนก็ไหลตายหั้นแหละเฮ้ย แบบนอนไปเลยก็มี
เฮ้ย เองก็บ่ได้แค้นเด้อเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย เจ้าเองติดไว้อยู่ไส เองบ่ได้คิดพ้อซะ
อ้าว สิคิดพ้อบ่เฮ้ย โตน่ะแต่ละมื้อน่ะอยู่แต่กับงัว ก้มเงยก้มเงยอยู่แต่กับงัว
คันว่าความตายเองบ่ได้คิดพ้อได้เฮ้ย
นี่ก็คือความตายทุกคนเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาดราม่าหลาย อีแม่สอนกับผัวลาวน่ะ ลาวมีความสุขให้ลาวมีความสุขไป
โอ้ ลาวมีความสุข
บั้นปลายชีวิต จักลาวสิตายวันตายพรุ่งก็ยังบ่ฮู้ เออ ให้ลาวมีความสุขไปโลด บ่แม่นว่าลาวสิอยู่นำบักหรั่งไปฮอด 100 ปีดอก ลาวอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดกว่าผัวลาวเนาะ
เฮ้ย จักฮอด 5 ปีหรือบ่เฮ้ย
<laughs>
อีแม่บ่แม่นลูกแซงได้อีแม่นี่ เว้าความจริง
แซงแม่กูอีกแล้ว
บ่ได้แซงเฮ้ย เว้าความจริง
อ้าว กูว่ากูสิเอาหมากหุ่งมาไว้ตามหน้าหนาวมึง
เอานะแม่
กูย่างมาเมื่อวานนี่นะ กูไปลืม หยุดไหม เงียบ เฮ้ย พันม่วนนั่นนะก็ได้นี่ ป๊าด แต่สุบักอ้วนบ่แม่นถ่ายคลิปกูฮอด 30 นาทีแล้วบ่จัก มันโพด มันโพ กูก็ได้ว่าเมือดำนาซอยแม่ใหญ่ กำลังสิกดโทรหาว่ามึงอยู่ไสหาม เมือดำนาบ่ เพราะว่าย่างแขกมา ดูผู้ เพราะว่าบ่ได้เมือ
จักทำมาหากินซอยพ่อ
เออ จัง